ได้ครับ
โอเค
Welcome อ๋อไม่ใช่แจ็คกี้ขยับหน่อยลูก
มันจะออกอากาศไหมวะ
อะไรเหรอ
เออ
อะไรอ่ะ
อย่าแกล้งน้อง
กับแฟชั่นโชว์วันนี้เป็นไงมองกลางลูก
มาดูแฟชั่นโชว์ เป็นยังไงบ้างคะ
งานวันนี้ยิ่งใหญ่มากๆเลยก็
เก็บมาลูก
4,000ของแม่
ของพี่
4,000ของแม่ ยังไงซะเล่าสิ
งาน Equinox Summer วันนี้บอกเลยว่าแฟชั่นแบบจัดเต็มมากๆสวยมาก
พอเห็นแล้วมันมีแรงบันดาลใจในการนำมาใช้กับตัวเองอะไรบ้างไหมคะแฟชั่นโชว์
ก็มีนะ เราก็แบบ โตขึ้นนิดนึงอะไรอยากเซ็กซี่ขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
เซ็กซี่ขึ้น เขาเป็นธีม summer summer ของแจ็คกี้นี่ก็ดู summer ไม่ summer เท่าไหร่นะ
อ่ะถ้าเป็น summer มีกี่ชิ้น1 2 3 4เอากี่ชิ้น
สองชิ้นอ่ะ
มีอะไรบ้างแว่นตากับรองเท้าแตะหรือว่า
accessory อย่างเดียว
เสื้อกับกางเกงไง
แล้ว summer มันมีเสือออกมาด้วยเหรอลูก
ใช่มีเสือออกมา
โอ้
ให้สมกับ summer นิดนึงให้สมกับ summer summer มี
แต่กี้ร้อนนะพี่ว่าพี่ร้อน
ร้อนนิดนึง
ร้อนค่ะพี่ย้ายถอดสูท
มันจะไม่ดีนะฮะ
อ่ะ พี่พูดถึงเรื่องราวที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างกับการ
เห็นจดหมายออกมาแล้ว
เป็นอิสระเต็มตัวอ่ะ
ก็เหมือนเรา ก้าวมา น่าจะเป็นผม อยากให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้ผม
เออ
อยากบอกอะไรเขาคะเพราะว่าพอข่าวมันออกไปเขาก็อาจจะแบบคิดไปต่างๆนานาอะไรอย่างเงี้ย
ก็ ขอบคุณที่ติดตามมาตลอดนะครับก็ ฝากติดตาม ผมแล้วก็พี่ๆอีกสองคนใน next chapter ด้วยนะครับ ก็คิดว่าน่าจะมีอะไรให้ทุกคนได้ติดตาม
เออ หลังจากเนี้ยอยากจะพัฒนาตัวเองอะไรมากขึ้นกว่านี้ไหมแจ็คกี้สำหรับตัวเองนะที่คิดว่ายังแบบว่ายังขาด
สิ่งที่ขาดอยู่จริงๆก็น่าจะเป็นเรื่องของ part ทุก part เลยแล้วกันเพราะว่า
เออเออ
คนเรามันไม่ได้ perfect อะ เราก็ต้องพัฒนาเรื่องไม่ว่าจะ skill การร้องการแสดงอะไรเงี้ยแล้วก็เรื่องของ part ของ step
เออคิดว่ามันจะเหนื่อยแค่ไหนสำหรับเรา
เหนื่อยมาก
<laughs>
ใช่เพราะว่าตอนนี้ก็เริ่มแล้วมันก็
เออเออ
ค่อนข้างเหนื่อย
พร้อมไหมคะพร้อมไหมคะ
ไม่รอครับ
พร้อมไหม
ไม่พอ
ไม่พร้อม
ไม่พอ
อ๋อไม่พร้อมไม่ใช่หมายถึงว่าพร้อมไหมพร้อมไหมเพราะเมื่อกี้บอกว่าเออคนที่แล้วก็เหนื่อย
อ๋อไม่ท้อ เออ เออแล้วคิดว่าตัวเองจะแบบสู้กับทุกอย่าง
ถ้าพูดเรื่องนี้สู้ครับสู้แน่นอนเพราะว่าไม่อยากเป็นแค่ที่แต่ว่า
ไม่เพราะว่าแฟนๆอยากเห็นงานแจ็คกี้แบบ3 เดือนมาเลย3 เดือนมาเลย
ไหวไหม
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 รับฟังไว้ผมก็พิจารณา
เออ
ไม่ได้ครับ
ไม่ได้ไม่ได คือเร็วๆนี้ได้แค่นั้นไม่รู้
ไม่เร็วด้วยไม่เร็วด้วยเหรอ
ไม่รู้ไม่รู้
อ๋อ
ไม่รู้ไม่ตอบนะคือต่อไปจะไม่เป็นน้องแจ็คกี้แล้ว แจ็คกี้แจ็คกี้เป็นอะไรพี่แจ๊ค
พี่แจ๊ค
พี่แจ๊ค
ไม่เป็นน้องแล้ว
ผมจะเป็นพี่แจ๊คโอเคขอบคุณค่ะ สรุปไม่ได้ยินอะไรเลยเมื่อกี้
งานหน้าแล้วกันนะ
แจ๊ค